คราวหน้านัดกันก่อนสิ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาหานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยที่ซื้อบัตรออนไลน์มาดูพวกเรานะคะ ก็ คือเราบอกขอบคุณทุกคนจนไม่รู้จะขอบคุณยังไง แต่เราอยากให้รู้ว่าเราขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณจากใจจริง ๆ เพราะถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีพวกเรามายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้นะคะ ก็อยากให้รักแล้วก็ support กันไปเรื่อยๆ แบบนานๆเลยนะคะ เข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะขายของเยอะหน่อยเนาะ <laughs> อดทนนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ใกล้ละ ไม่หน่อยหรอ ใกล้จะไม่ได้ขายแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ พลังบวกที่ส่งมาให้นะคะ พวกเราสัญญาว่าจะส่งมอบความสุขกลับไปนะคะ น้ำปลาร้าอย่าลืมอุดหนุนนะคะ เขาบอกมานะคะ อ๋อ อ๋ออ๋อ ก็รักทุกคนนะคะ แล้วก็ for international fans, thank you for supporting us and cheering us up like all the time. I know that we are like far away. There's a long distance between us, but I believe that one day we will be able to like meet each other, and you can always like follow us about the updates in Miss Grand Thailand. We will send you a lot of happiness and love. Thank you.
ขอบคุณนะครับ และคนสุดท้ายอิงฟ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดทุกเสียงเลยนะคะ ใครกรี๊ดขอให้ถูกหวยแล้วกันค่ะ ข้างบนกรี๊ดดังกว่าอีก ใครกรี๊ดขอให้มีแฟนค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะ ก็หวังว่าในงานต่อๆไปจะได้เจอทุกคนอีกนะคะ ทุกคนก็เป็นตอนนี้ก็คือเป็นครอบครัวของพวกเราไปแล้ว รักทุกคนค่ะ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะ พวกเราเนี่ยได้รับพลังดีๆจากทุกคนมาเยอะแล้วนะคะก็อยากจะส่งกำลังใจดีๆพลังดีๆให้กับทุกคนเช่นกันขอให้ทุกคนไม่ว่าจะทำงานหรือว่าใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆคนดีๆนะคะ ที่สำคัญก็คือเดี๋ยวเราจะมี meeting ไปกันต่อที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานถ้าใครสะดวกที่จะไปเจอนะคะก็หวังอย่างยิ่งว่าจะได้เจอทุกคนวันนี้เนี่ยด้วยเวลามันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดด้วยอาจจะไม่ได้แบบเข้าถึงทุกคนแบบทั่วถึงนะคะแต่ว่าก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะมีอีเวนต์หลังจากนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆและในเดือนตุลาคมนี้นะคะพี่ฟ้าก็จะต้องไป Miss Grand International ที่อินโดนีเซียก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ Miss Grand Thailand จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะรักทุกคนมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อ๋ออะไร
เป้งตบ
เอาละครับทุกคนครับขอเสียงกรี๊ดให้กับทั้ง10คนด้วย